อ่านี่โรงงาน
อ๋อ
โค้ก
โอ้ อ๋อเขาทำขนาดนั้นเลยทำไมเร็วจังเลย
ทำไมเร็วจังอ่ะ
โอ
คุณผู้ชม้
อันนี้เขาใส่หมดแล้ว
ทำไมเร็วขนาดนี้ ว้าวเก่งแท้
ไม่ได้เข้าไปดูเลยโอ้เขาส่ง
ว้าว ดูดิ
โอ้เขาใส่หมดเลยแล้วนะนี่
เร็วมากดูดิคุณผู้ชมดูนี่
เออวงนะวงพ
ดูดิ ถักเหล็ก
ตัง
ให้เป็นเส้นวงกลมนี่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 
เออไม่อันนี้เขาทำเป็นกลมวงแล้วเขาก็มาอันนี้ใส่แล้วกลางคืนเนาะ
ดูดิ ทำเหล็กเป็นวงกลมวงกลมวงกลมอันนี้ก็เป็นแบบเป็นโครงสร้างของร่างพญานาคเนาะ
อ๋อ เออ โอ้
โอ
โครงสร้างของพญานาค
เดี๋ยว้ นึกว่าแต่เรามา
โอ้เหลือเชื่อ
อะไร
เป็นความเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะไม่คิดว่าคืนเดียว
ทำกันได้ขนาดนี้
จะทำได้เร็วขนาดนี้
เขาบอกว่าทำมาอ้าว
ฮะ ไม่เรานึกว่าแต่เราเดินมาคนเดียว จริงไม่คิดว่าจะมี
โอ
เลย
้ สุดยอดจริงๆอันนี้ต้องยอมรับในฝีมือของช่างโค้กน้องแพร
อืม ช่างโคกน้องแพรวไม่ช่างโคกคนเดียวเมื่อคืนนี้น้องแพรวคืนน้องแพรวไลฟ์
มากๆเลยนะ
คืนเนาะอากาศมันเย็น
สด อากาศมันเย็น
โอ้โหคืนเดียวเอง
ดู
แป๊บเดียวเอง
ดูเสือตาตีอีกแล้ว
กับตะลึง
เอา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 
โอ้โหแป๊บเดียวเองยิบปี
โอ้เร็วมาก
เร็วมากเลยใช่ไหม
ถึงกับตะลึงเลย
เออ
ถึงกับตะลึง
อุ้ย ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ที่อันดูดูก็ใกล้แล้วเนี่ย
ช่างบอกว่า
ฝีมือจริงๆนะ
อุ้ย ดูทำไมท้องฟ้าสวยจัง
เออ
เป็นเส้นผ่าน องค์ปู่พอดีมากสีทองอมชมพู
แสดงว่า แสดงว่าเขา
เขาทำกลางคืน
เลี้ยงอะไรกลางคืนบอก
มันไม่ร้อนไง
เออ
เออทำกลางคืนมันไม่ร้อน
โหฝีมือมากก็จริง
วันนี้
มีฝีมือมากเลยค่ะทุกคน
เกิดความสวยงามนะฮะเส้น
อืม
คล้ายๆเส้น
อืม
เส้นแห่งความ มหัศจรรย์
ฝีมือจริงๆฝีมือจริง
ฝีมือจริงๆ
ๆอืม ถึงกับตะลึงเลยทุกคน อืมท้องฟ้าวันนี้ก็สวยมากเลยดู โอ้มีเส้น
เราจะไปไว้ที่ไหนก้อนอิฐนี่
ฮะ
ก้อนหิน
โอ้ยนี้เราไปไว้ที่ไหนก็นั่นไง
ฮะ
นั่นไง
เราจะเอาไปไว้ที่ไหนมันจะได้เอาล้น
อะไรยะ ไม่ได้
นั่นไง ดอกซากุระก็สวยงาม ตอนเช้าตอนเช้าเขาน่าเขาน่าจะลุกมาหรือเปล่าเนาะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำตอนไหน ก็ไม่รู้เลยเราก็เราก็มาเราก็จะลืม
ต้องเอาล้อมาแล้วก็เอานั้นมาหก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 รถ เอามาดอกดูดอก ดูดอกด้านหน้านะคะปีนี้ ดอกคูณ ยังไม่ออก แต่ดอกอันนี้เต็มเลย วันนี้เราจะพาดูความสวยงาม ของลานองค์ปู่นะคะ จะดอกไม้ แล้วก็ปั้นพญานาคนะคะเมื่อคืนช่างปั้นก็ลงมือแล้ว นี่ไงดอกนี้ก็เป็นแล้วต้นนี้ก็ออกดอกแล้ว แต่ไม่เยอะ ค่ะจะโอ้ออกแล้วนี่ไงออกแล้วออกเหมือนกัน ออกทุกต้นแล้ว ออกทุกต้นออกทุกต้น เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน ออกทุกต้นแล้วนะคะ ด้านหน้า ออกทุกต้นแล้ว นี่ไง ปีนี้ก็จะเห็นความสวยงามของ ดอก อะไรนะเขาบอกว่าไม่ใช่พลังเสือโคร่งเนาะเขาดอกอะไรนะนี่ไง ต้นนี้เยอะ เอฟ ซี เยอะมาก ออกแล้วนี่สีชมพู สวยมาก สีชมพู ด้านหน้าลานปู่เรา มีแต่ความสวยงาม สีชมพู ยามเช้าเช้า เรามาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ปั้นองค์ปู่ช่างปั้นปั้นเมื่อคืน เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ใบตองใบหญ้าตรงนี้ แต่ จะเก็บใบอันนี้หญ้า ไม่เอานี่แหละ เอาไปเทลงนั้นบอกป่ะ ฮะ
ในออฟฟิศเต็มเลย
นั่นแหละมันเต็มแล้วล้อก็ ล้อก็สิพังยังไม่ ไปซ่อมเลย ล้อก็พัง เนี่ยเราดูดอกไม้สวยๆมาแล้วนะคะเราก็มาเก็บอันนี้ต่อว่าเราจะวางตรงไหนดีจะได้มี
นี่นี่
เออ ไม่อันนี้เขาทำเป็นกรงวงแล้วเขาก็มาอันนี้ใส่แล้วกลางคืนเนาะ
ดูดิ ทำเหล็กเป็นวงกลมวงกลมวงกลมอันนี้ก็เป็นแบบเป็นโครงสร้างของร่างพญานาคเนาะ
อ๋อ เออ โอ้
โอ
โครงสร้างของนาคพญานาค
้
นึกว่าแต่เรามา
โอ้เหลือเชื่อ
อะไร
เป็นความเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะไม่คิดว่าคืนเดียว
ทำกันได้ขนาดนี้
จะทำได้เร็วขนาดนี้
เขาบอกว่าทำมาอ้าว
ไม่เรานึกว่าแต่เราเดินมาคนเดียว จริงไม่คิดว่าจะมี
โอ
เลย้
สุดยอดจริงๆอันนี้ต้องยอมรับในฝีมือของช่างโค้กน้องแพรวมากๆเลย
อืม ช่างโคกน้องแพรวไม่ช่างโคกคนเดียวเมื่อคืนนี้น้องแพรวคืนน้องแพรวไลฟ์สด
คืนเนาะอากาศมันเย็น
อากาศมันเย็น
โอ้โหคืนเดียวเอง
ดู
แป๊บเดียวเอง
ดูเสืออาตาตีอีกแล้ว
ตะลึง
เอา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 
โอ้โหแป๊บเดียวเองยี่สิบสี่
โอ้เร็วมาก
เร็วมากเลยใช่ไหม
ถึงกับตะลึงเลย
ถึงกับตะลึง
อุ้ย ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ที่อันดูมันก็ใกล้แล้วเนี่ย
ช่างบอกว่า
ฝีมือจริงๆเนาะ
อุ้ย ดูไฟท้องฟ้าสวยจัง
อือ
เป็นเส้นผ่าน องค์ปู่พอดีมาก